เครื่องดูดฝุ่นนี้สามารถเป่าลมได้ เครื่องดูดฝุ่นส่วนใหญ่แค่ดูดอากาศเท่านั้น เครื่องดูดฝุ่นนี้สามารถเป่าลมได้ คุณไม่เคยเห็นแน่นอน โซฟาเป่าลม แผ่นชีส พายเรือคายัก คุณสามารถระเบิดได้ด้วยสิ่งนี้ ดูดซับอากาศส่วนเกินเมื่อใช้หมดแล้ว ทำทุกอย่างให้เสร็จในหนึ่งนาที นำติดตัวไปกับคุณเมื่อคุณออกไปเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย การออกแบบไร้สาย มอเตอร์ความเร็วสูงพร้อมแรงดูดสูง สแตนบายได้นาน เครื่องดูดฝุ่นที่ดีกว่า ไดเซน อย่าพูดถึงเครื่องดูดฝุ่นแค่รู้จักไดเซนเท่านั้น เครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์มอเตอร์ประสิทธิภาพสูง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ พอดูดฝุ่น เป่าฝุ่น ปั๊มลมแบบ สาม ในหนึ่งเดียว การออกแบบมือถือไร้สายทำความสะอาดขยะในรถยนต์ฝุ่นในช่องว่างเคสคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดสะดวกมาก